สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผม Stefan Heym ครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะครับ ผมก่อนอื่นบอกเลยว่าผมอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบฟังพอดแคสต์มาก จนรู้สึกอยากลองอัดเองบ้าง ซึ่ง เอ่อ ผมก็เลยคิดคอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาได้ เป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับพันทิป เป็นการที่เราจะไป เอ่อ คล้ายๆตอบคำถามในกระทู้กระทู้ที่น่าสนใจแหละครับ ว่าความคิดเห็นเราเป็นยังไง นู่นนี่นั่น อย่างเงี้ยครับ โดยผมเริ่มเข้ามาใช้พันทิปเนี่ย ต้องบอกว่าเพื่อหาความมั่นใจสักอย่างหนึ่ง เช่น อย่างเช่นเวลาผมจะหาที่พักอย่างเงี้ย ผมอาจจะพิมพ์ใน Google ว่า เออ ที่พักนี้ แล้วก็ตามด้วยคำว่าพันทิปอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้เป็นกันหรือเปล่า แต่ผมทำอย่างนี้มาตลอดเลย แล้วหลายๆคนก็คงถามว่า เออ ทำไมไม่ไปดูพวกรีวิวตามเว็บเว็บไซต์ หรือพวก Facebook หรือพวก YouTube ล่ะ ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่า ผมอะดูครบทุกอัน เวลาจะไปดูครบทุกอันเลย แต่ ผมค่อนข้างไม่ไม่ไม่เชื่อใจพวกนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าพันที่ผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ผมเชื่อผมเชื่อมากที่สุด เพราะว่าพวกพวก Facebook YouTube อย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่ผมรู้สึกว่าเขารับเงินมาบ้าง โม้บ้าง แต่ในพันทิปแบบมันเหมือนเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งอะครับ ที่ทุกคนก็มาแสดงความคิดเห็นหลากหลายเนาะ จะมีทั้งความคิดดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ขี้โม้บ้าง รับเงินก็มีผมคิดว่า แล้วก็พวกที่ด่าคนอื่นทุกเรื่องบ้างผมก็เคยเห็น อย่างเช่นนะ ผมเคยเห็น เอ่อ หัวข้อเรื่องโรงแรมมั้ง เขาไปนั่งจับผิดเรื่องคำว่าคะค่ะ ผมก็เออ เนาะ ตลกอะ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่า ว่า ว่าจะมีคนที่ <laughs> คิดแต่เรื่องอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ คิดแต่เรื่องตัดสินคนอื่นตลอดเวลา ซึ่ง เวลา เวลาที่ผมอ่านพันทิปเนี่ย แล้ว เวลาได้ความคิดเห็นเยอะๆเข้า เยอะๆเข้าอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมกล้าตัดสินใจขึ้น หมายถึงว่า เออ ถ้าเกิดผมรู้สึกว่า เออ เอาเนี้ยผมก็จะ เอาสิ่งของนั้นเลย หรือไปที่พักนั้นเลยครับ ซึ่งไอ ช่องของผมเนี่ย คอนเทนต์ คอนเทนต์ คอนเทนต์ที่ผมจะทำอ่ะ คิดไว้เลยนะ ที่จะมีอีกก็คือพวกคอนเทนต์อาหาร ท่องเที่ยว รีวิวนู่น รีวิวนี่ เล่าประสบการณ์ต่างๆเนี่ย ก็มีหรืออาจจะชวนคนอื่นมานั่งคุยด้วยก็ได้นะ อย่างเช่น เออ หาหัวข้อมาสักหัวข้อหนึ่งแล้วชวนคนอื่นมานั่งคุยด้วยครับ หรือจริงๆถ้าอยากให้ ทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่าแต่ละแต่ละแต่ละเขาเรียกว่าอะไร แต่ละซีรีส์เนาะ ผมจะเขียนชัดเจนว่าเป็น เออ ซีรีส์ของพันทิปนะ ซีรีส์ของอาหารนะ ซีรีส์ท่องเที่ยวนะ นู่นนี่นั่น อย่างเงี้ย เนาะ ซึ่ง ที่ผมสนใจนะ คือซีรีส์อาหารที่ผมรู้สึกน่าสนใจแต่ผมยังคิดไม่ออกผมจะทำยังไง ก็คือผมอยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่ทำให้ทุกคน เออ อยากกินอะ รู้สึกอยากกินอะ แบบน้ำลายไหลอะ แล้วผมจะลงตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างงี้ นะครับ ก็จริงๆทุกคนนะสามารถสามารถติดตามผมได้เลย ก็เป็นมีแค่สองช่องทางเองมีแค่ อ่า Apple Podcast กับทาง YouTube นะครับ ผมจะใช้ชื่อคำว่า Stefan Heym ครับ S T E F A N แล้วก็ เว้นวรรคหน่อยนะครับ ก็เป็น H E Y M ครับผม ถ้าไงขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ